สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้อยู่กันมืดเลยนะครับ กับ Mitsubishi Mirage ครับสำหรับ Mirage คันนี้นะครับมาติดตั้งนะครับในชุดแต่งนะครับคันนี้เลือกชุดแต่งเป็นของ JAB นะครับ เก็บงานสวยงาม เก้า ชิ้นฮะ ผสม เค อาร์ สปอยเลอร์ท้ายนะครับ ติดตั้ง Fog Lamp นะครับ สปอตไลท์ไฟตัดหมอกฮะเดี๋ยวขอตัดหมอกโชว์หน่อยฮะ อ่าเปิดไฟหรี่นะครับ เปิด stop ไฟตัดหมอกใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ติดตั้งเพิ่มเติม add-on เข้าไปใหม่นะฮะสำหรับชุดแต่งประกอบด้วยชิ้นหน้าครับหนึ่งชิ้นนะครับ ตัวนี้ฮะเป็นของ JAB นะฮะติดตามด้วยคิ้วล้อนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์ข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ พร้อมกับด้านหลังนะครับ ก็จะมีคิ้วล้อตัวนี้นะฮะ ติดตั้งตั้งแต่เส้นโน้นวิ่งมาชนนี่นะฮะแล้วก็ตัวสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตหลังนะครับสเกิร์ตอันนี้แตกต่างจากยี่ห้อทั่วๆไปนะครับ ของ JAB เราจะเห็นว่ามีไฟนะครับเป็น แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ ต่อทั้งไฟหรี่และไฟเบรกนะฮะเดี๋ยวจะให้ช่างโชว์ให้ดูหน่อยฮะ นี่ฮะแตะเบรกติดด้วยนะครับ ปล่อยเบรกฮะ นี่ครับพอปล่อยเบรกแสงจะ drop ลงมานะฮะอันนี้ปิดนะฮะ ปิดก่อนครับปิดก่อนครับ ปิดนะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะแตะเบรกครับ ปล่อยเบรกครับ เปิดไฟหรี่ฮะ เปิดไฟหรี่แสงจะไม่จ้านะฮะแตะเบรกแสงจะสว่างขึ้นนะครับ เป็นท่อเดี่ยวซ้ายขวาเป็นท่อสแตนเลสนะฮะเก็บงานสวยงามนะครับ แตะเบรกที่ครับ โอ้โห สวยเลยครับ ไฟสว่างจริงฮะโอเคนะฮะดูสปอยเลอร์บนกันหน่อยนะฮะสปอยเลอร์บนนะครับ ตัวนี้มาจากค่าย เค อาร์ นะครับ น้ำหนักเบานะฮะตัวนี้ไม่หลุดง่ายนะครับ ก็สำหรับท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติม inbox มาทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ